จะใช้วิธีการตามกฎหมายแล้วก็โดยเฉพาะการผลักดันแล้วก็เจรจาแล้วก็ผลักดันและก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะไปทำการเด็ดขาดอะไรรุนแรงก็จะไม่ได้หรอกอันเนื่องมาจากว่าต้องคำนึงถึงเด็ก ผู้หญิง คนชรา ทั้งหลาย ของประเทศเขมรที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดน จะทำอะไรดัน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 เนี่ยโดยที่ไม่อรุมอร่วยเนี่ยก็ไม่ได้ แหม เป็นนายกรัฐมนตรีไทยหรือเขมรล่ะคะเดี๋ยวคนก็ถามอีกว่าตกลงเนี่ยจะเอาแบบเนี่ย นะ คุณหนูแพทองธาร นะคะที่อลุ่มอร่วยช่วยเหลือประเทศเขมร อีกต่อไปหรือไม่ ประชาชนคนไทยอุตส่าห์รู้สึกดีอกดีใจแล้วก็ลุ้นระทึกกับกรณีของเราที่เราเนี่ยเปลี่ยนรัฐบาลได้แต่ปรากฏว่าแค่ประชุมสมชแมตช์แรกเท่านั้นล่ะ นะ นั่นก็คือมาตรการจากนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวโต๊ะประชุมสมช มันน่าขัดหูขัดตาขัดใจโดยเฉพาะว่า นะไปรักษาอธิปไตยนะคะให้กับเขมรซะนะ นึกออกใช่ไหม ประชาชนก็รอคอยว่าจะต้องมีมาตรการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เดี๋ยวมีเพื่อนมานอนบ้าน
นะ ไอ้นี่ไปซักผ้าอยู่เดี๋ยวให้เขาเคลียร์ห้อง ใจกี่คน
สามสองสามคน ไม่ต้องหรอกไม่นอนห้องไอ้ห้อง ขาวข้างล่างเลย
ไม่มีห้องนอนข้างบนเคลียร์ได้ ไอ้ห้องรับแขกข้างบนนั่นแหละห้องข้างบนน่ะใช้ได้ ใครอยากได้ตัวไหนของดร.มัลลิกานะแต่ฉันจะบอกให้เลยว่า มันมีตัวหนึ่งที่พี่ปองอ่ะชอบมากคือนะคะ แล้วบ้านเจ้านางน้อยเนี่ยนะ ข้าทาสบริวารก็เยอะแล้วแคบหมูเนี่ยก็เขียมแล้วชอบกินกันมากกินกับแก้มกินกับเหล้ากินกับไวน์กินกับยาดองมันเลิศ ดังนั้น วันนี้แคบหมูหมูบากินเนี่ย มาขายได้แค่สัปดาห์ละ200ห่อสัปดาห์ละ200ห่อขายก็ไม่พอแต่ว่าทอดได้แค่นั้นทำไมล่ะแรงงานคนแก่ทอดได้แค่นั้นค่ะแม่และทอดเสร็จหยัดน้ำมันใส่ถุงทอดเสร็จหยัดน้ำมันใส่ถุงแล้วเวลาก่อนจะทอดเนี่ยหนังหมูต้องหั่นหั่นหั่นติดเนื้อติดจิ้นติดหนังติดหนุ่มหมูจากนั้นพอเอาไปตากแดด3แดดจนกระทั่งหมูมันเด้งตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บเด้งแดดพอหนังหมูมันเด้งแดดงอหงิกจากนั้นก็โกยหนังหมูไปใส่ในกระทะทองแดงชั่ว จากนั้นก็หยัดน้ำมันแล้วใส่ถุงฟลอยแล้วก็เอามาให้พวกเธอกินนี่แหละ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เหม็นไม่หมันไม่หืนไม่อะไรเลยจัดไปเลยค่ะทุกคนจัดไปเลย ซื้อ2ห่อแถม1ห่อซื้อ2ห่อแถม1ห่อซื้อ2ห่อแถม1ห่อจัดไปเลยค่ะโควต้านี้หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยมีทั้งหมดแค่60ออเดอร์สุดท้ายค่ะ60ออเดอร์สุดท้าย60ออเดอร์สุดท้ายสำหรับแคบหมูภูผาพากิน60ออเดอร์สุดท้ายจ้ะ60ออเดอร์สุดท้ายแคบหมูภูผาพากิน60ออเดอร์สุดท้ายครม.ที่มาจากดรีมทีมเศรษฐกิจครม.ที่มาจากฝ่ายความมั่นคงแต่ปรากฏว่าผ่านไปแค่2วันเป็นนายกได้2วันตอนนี้เรตติ้งตกแล้ว เรตติ้งรัฐมนตรีพุ่ง3คน 1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว 2 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณสจีอะไรนะ คุณแต้ม อะไรนะคุณอะไรคุณสจีนั่นแหละ คนที่3คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอกนิติซึ่งเอกนิติเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังก็เลยรู้ทุกเรื่องของกระทรวงการคลังก็เลยผลักนโยบายได้เร็วและภายในวันที่ 10-15 นี้ก็จะได้โครงการคนละครึ่งละ แต่ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีนี่สิเรตติ้งตกแล้วตอนนี้เรตติ้งนายกรัฐมนตรีกับพรรคภูมิใจไทยเรตติ้งตกแล้ว แต่ฉันบอกพวกเธอก่อนนะ สิ่งที่คุณสุปจีไปให้นโยบายนั่นน่ะส่วนใหญ่มาจากปากปลัดหมดเลยทำไมล่ะเอ้าก็โครงการนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูแลค่ายาโครงการคุณจุรินทร์สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคุณจุรินทร์สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นโครงการนะคะที่เกี่ยวข้องกับ นะคะการดูแล ผลักดันการส่งออกอันนั้นก็เป็นโครงการตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัยรัฐบาลก็ต้องผลักดันแบบนั้นแหละ เอาพูดตรงๆโครงการดูแลค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันมีพรบของนะคะกรมการค้าภายในดูแลอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำมาแต่ก็ไปต่อยอดกันดีแล้วแหละแต่ว่ามันมีอีพวกที่ไปนั่งอำนวยอวยยศไม่สน4สน8นึกออกใช่ไหมอำนวยอวยยศโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปบางคนไม่เคยรู้เรื่องไง นึกออกใช่ไหมบางคนไม่เคยรู้เรื่อง ช่องแดงเสียงหายไม่หายนะ ไม่หายนะไม่หาย เสียงไม่ได้หายนี่ เสียงไม่ได้หายจะมาหายอะไรล่ะ ไอ้ข้างบนได้เรื่องไหม
ได้ค่ะพี่เอามาเรียงมาเต็ม
แน่ใจนะ เด็กพอช่างดีกว่า รู้เรื่อง อ่ะ บายบาย เฮ้ยเหนียวไม่ได้ ออกไป EM เอาออกไปดิ เอาออกไป สวัสดีทุกคนจ้า เสียงไม่ออกเดี๋ยวนะแป๊บนึง เสียงไม่ออกทำไมเสียงไม่ออกวะ มาดูซิว่าทำไมเสียงไม่ออกจ๊ะ ในบ้านแดง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ บูทใหม่บูทใหม่ อ่ะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกแก้วหนึ่ง ก่อคอมันแห้ง มายัง มายังมายัง เสียงมายังเสียงมายัง เสียงมายัง เสียงมายังเสียงมายังเสียงมาแล้วค่ะโอเค เสียงมาแล้วนะโอเค เอ็มม่าเปิดเพลงให้หน่อย คอแห้งเมื่อกี้
โอ้แม่โทรศัพท์ชาร์จแบตเดี๋ยวนะ ต้องร้องเพลงหน่อยเนาะ
เปิดลำโพงดิลำโพง ดังชัดเจนนะโอเคมีคนบอกว่าเกือบขาดใจไปละไม่ได้ยินเสียงโอ้ยเจ๊ จงไปหวังกับ หวย จงไป เขาเรียกว่าอย่าหวังร่ำกับหวยอย่าหวังรวยกับพ่อตาแต่ขณะเดียวกันสำหรับ Dr.มัลลิกาเธออย่ามาคาดหวังอะไรกับฉันเยอะ เธอจงไปคาดหวังกับลูกหลานเธอเถอะ เธอจะมาเอา โอ้ย เสียงดังมาก เธอจะเอาความคาดหวังมาฝากไว้บนบ่าฉันไม่ได้ นะพวกเธอมีขนมจีนมานั่งกินก่อนดิ
จ้านมพนีมาแล้วจ้า
มีขนมจีนน้ำยาไก่จ้ะ ห้องก็ห้องเธอเนาะ ห้องน้ำก็ห้องของเธอเนาะห้องรับแขกก็ห้องเธอ เวลาแขกไปบ้านก็แขกก็บ้านเธอเนาะ เรื่องเธอเหม็นเธอเหม็นก็เหม็นของเธอเองเนาะ สรุปเลยก็คือว่าในเมื่อมันเป็นบ้านเธอเธอก็ดูแลบ้านเธอซะ การที่เราจะดูแลประเทศชาติได้เนี่ยเราต้องดูแลบ้านตัวเองก่อนดังนั้นจัดไปค่ะ diffuser ดูแลบ้านตัวเองให้หอมอบอวลแล้วเราค่อยไปดูแลประเทศชาติตอนนี้ประเทศชาติมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพนิชดูแลอยู่พร้อมกับแม่ทัพนายกองผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ผู้บัญชาการทหารบกคนเก่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ แม่ทัพภาคที่2คนใหม่แม่ทัพภาคที่1คนใหม่ แล้วที่เหลือล่ะที่เหลือคือปัญหาบ้านหนองจานเรื่องเก่าปัญหาบ้านหนองย่าแก้วเรื่องเก่าปัญหาคาสิโนที่สร้างเข้ามาค่อมหัวประชาชนที่จังหวัดตราดเรื่องเก่า ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเรื่องเก่าเรื่องเก่ามาประมาณ48ปีแล้ว ดังนั้นวันนี้อาศัยว่ารัฐบาลชุดนี้อนุทินนำทีมจะแก้ได้แต่ปรากฏว่ากูก็ต้องมานั่งเสียใจว่าอนุทินจะแก้ได้ไหมตกลงอนุทินจะไปเร็วหรือไปช้ากูเผลอๆอนุทินไม่อยู่ไม่ถึง4 เดือนมึงเชื่อกูไหม กูว่าอนุทินอยู่ไม่ถึง4 เดือนกูว่า โอ้กูปวดหัว
สภาพหน้า
เด็กๆขนมจีนเนี่ยตักดิ ไปตักเอง กินก่อนให้มีแรง เอาเบียร์คนละแก้วมา มีนะ นี่เอามา ฮะ ไหนไม่กระมีกระเมียนละ เอาอะไรกันมั้ย
ไม่เป็นไร
เอาเบียร์ดีกว่าปะ จัดไป เอาทุกคนป่ะ สี่คนนะ
เฉียเฉีย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเอาเบียร์ให้
กินเบียร์ด้วย
ไอ้มาก เดินไปที่บ้านใหญ่ กดออดเลขแม่บ้านดูประตูอยู่หลังรถ
อ่ะ
แล้วก็เอาเบียร์มา4 กระป๋อง
บ้านเดิมที่ไปหาพี่อะนะ
บ้านฉัน
เอาสี่ขวด
ออกไปเนาะ4 กระป๋องเอาเบียร์4 กระป๋องคุณมอลี่จะเอาเบียร์4 กระป๋อง4 กระป๋อง5 กระป๋องเอามาเลย เธอกดออดตรงนั้นนะ กดออดตรงหลังตรงลงรถอ่ะ ก้านน้ำหอม
มองดู
ข้างในเป็นแบบนี้
ไม่พอ
มีก้านให้ทั้งหมด10 ก้านมากกว่าในตลาด
อังคารเข้ามาก็หมดอีก
1 ขวด55 กรัม กลิ่น sweet melon ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับโรงแรมโฟร์ซีซั่นที่อังกฤษ เป็นกลิ่นอโรมาเทอราปีเป็นกลิ่นที่เธอเนี่ยสามารถเก็บไว้ในห้องน้ำห้องนอน ห้อง ตู้เสื้อผ้า และอะไรต่างๆทุกที่ที่เธอต้องการที่เกิดความหอม ขวดละ1ห้อง1ห้อง1ห้องจัดไปถ้าห้องโถงใหญ่ๆต้องใช้หลายขวด จัดไปค่ะถ้าบ้านเธอมีกี่ห้องเธอก็นับเลยแล้วก็ซื้อไปกี่ขวดนั่นแหละ290 บาทเท่านั้นค่ะ เขาเรียกว่า diffuser เนี่ยมันคือก้านหอมดับกลิ่นก้านหอมสร้างความหอม ก้านน้ำหอมดับกลิ่นก้านน้ำหอมที่มีไว้สำหรับการสร้างบรรยากาศให้บ้านเราเป็นเหมือนโรงแรม8ดาว ถ้าเกิดเธอเคยไปอังกฤษ แล้วเธอเดินเข้าโรงแรม Four Seasons หรือว่าเธอเดินเข้าโรงแรม8ดาว8ดาวตั้งแต่7ดาวขึ้นไปอ่ะ โรงแรมหรูๆใหญ่ๆนะคะเธอก็หรือว่าเธอเดินเข้าไปในห้าง เดินเข้าไปในห้าง เธอก็จะได้กลิ่นน้ำหอมอบอวลนั่นแหละค่ะ กลิ่นบรรยากาศแบบนั้นมันจะอยู่ที่บ้านเธอถ้าเกิดเธอใช้ diffuser Molly S Diffuser ดร.มัลลิกากลิ่น Sweet Melon มีกลิ่นเดียว Sweet Melon 290 บาทเท่านั้น290 บาทเจจัดไปค่ะอยู่ที่ตะกร้า29และตะกร้า30ตะกร้า29กับตะกร้า30จัดไปค่ะตะกร้า29และตะกร้า30จัดไปแม่จัดไปเลยจัดไปเลย หมดหรือยังน่ะ ไม่บูธไอ้นี่ให้พี่เอ็มเขาหน่อย เขาจะไปปักตะกร้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ซื้อของ
จัดการให้เขาหน่อย แล้วก็นี่เลย เซ็ตไว้เลยเซ็ตให้เขาเลย เฮ้ยเอาออกไปเอาออกไป
งูกัด ห้ามขึ้นโต๊ะนะ ขึ้นโต๊ะ
เธอเอาออกมันไปเอามันออกไป แล้วไม่เอามาเหรอ
เดี๋ยวน้องมาให้ห้าของ ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเอาไปให้ หมดแล้วเหรอนี่
น้อง ไบร์ท ไบร์ท เอาขอบัตรประชาชนน้องจะได้จ่ายตังค์
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกคนใช่ไหมโอเค
วันนี้ก็คนเมื่อกี้คนเดิม เอาอีกแล้วที่นี่
เอาเมื่อกี้มันไม่เอามาเลยอ่ะ
จะหยิบมาแล้วเนาะเดี๋ยวหิ้วมาให้ค่ะพี่ เอามาแล้วน่ะ
ซีนเดิมกับที่แพทองธารเคยไปนั่งกินข้าวกับทหารซีนเดิมคุ้นๆค่ะ